ธรรมะจ้อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมนะยมเชื่อเถอะมีธรรมะแล้วเจริญนะไม่มีไม่เจริญไม่มีที่มีธรรมะแล้วจะไม่เจริญไม่มีแล้วยิ่งยม,ยมนั่งสมาธินี่พระเจ้าก็บอกแล้วมันจะเป็นเหตุสมปรารถนาวิญญาณังปฏิติตังในสมาธิเนี่ยพระเจ้าจะเรียกว่าปณีตายะกธาตุยาธาตุอันปราณีตธาตุปราณีตเมล็ดพืชตกลงไปแล้วจเจริญดีไหมจเจริญดี แล้วถ้าใครได้สมาธิยิ่งสูงขึ้นยิ่งเจริญเติบโตรวดเร็วนะแต่การมาพกเนี่ยจะเป็นธาตุอันซาม,มเมล็ดพืชตกไปไม่งอกงามความปรารถนาของผู้นั้นความปรารถนาแห่งใจของผู้นั้นจะประสบผลสําเร็จเองไม่ต้องไปอ้อนวอนขออะไรเลยมันจะเดินไปตามกรรมและถ้าไม่ได้ไม่ตามปรารถนาก็ให้ยมพี่นณาวสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม มันก็จะไม่เกิดการเบียดเบียนไม่มันไส้ดูถูกคนนอ้นดูแคลนคนนี้นะรังเกียจคนนอ้นนะเอ๊คนนั้น,น,น,นไงเบียดบังเราหรือเปล่าน,น,น,นั่นโน่นนี่เราก็จะไม่คิดเรามีแต่คิดเมตตาสิ่งเหล่านี้มันจะทําให้หนึ่งส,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 ส,สามคาีเกิดเราจะไม่ทะเลออาะเบาแวงกันเหตุแห่งการทะเลาะคืออะไรอิจฉาตรณีเราอิจฉากันยาอิจฉาใครได้ดีส่งเสริมให้เขาดี นะและอยาตรณียาหวงเพื่อเฟือเผื่อแผ่นะการอิจฉากันไม่ดีนะพระเจ้าห้ามเลยตตอบกับจอมเทพจอมเทพถามเลยว่าทําไมเนี่ยเทวดายักษ์หน้าคนธานสูน,นมนุษย์เนี่ยมันทะเลาะกันทั่วโลกทระทา่ทาธรรมะสองอย่างนี้อิจฉากันตรณีกันแค่นั่นเองนะดังนั้นถ้าเรามีการมีแต่การส่งเสริมกันเนี่ย ลักษณะคนดีพระพุทธเจ้าให้สังเกตยังไงคนดีเนี่ยจะไม่กล่าวความไม่ดีของผู้อื่นนะเมื่อไม่ถูกถามความไม่ดีของคนคนนั้นสับ,บรุษเนี่ยจะไม่พูดความไม่ดีของเขาถ้าถูกถามละว,ว่ายังไงจะหลีกเลี้ยวลดหย่อนไม่กล่าวความไม่ดีของคนคนนั้นโดยละเอียดนะนี่ถูกนายถามความไม่ดีคนอื่น พยายามหลีกเลี้ยวลถหย่อนอน,นะอย่ากล่าวความไม่ดีของเขาโดยละเอียดแต่ความไม่ดีของเราเนี่ยบอกเยอะๆถ้าถูกถามให้บอกเต็มที่เลยยากเหมือนกันนะ,นะแต่ความดีของคนอื่นแม้ไม่ถูกถามก็ให้พูดถ้าถูกถามถึงความดีคนอื่นแล้วให้พูดให้ละเอียดอย่าไปปิดบังไว้คนนี้ดียังไงผมเห็นว่าเขาดียังไงบอกไปเลย อย่าไปกลัวเขาแข่งขันกับเราเมตตาให้นะสันโลกเป็นไปตามกรรมอยู่แล้วแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้หรอกนะรับรองแล้วก็ทํางานไปสบายๆนะเราก็จะมีจิตใจสบายในการทํางานไม่เครียดนะทาได้เท่าที่ทําเหตุปัจจัยอะไรมันติดขัดอะไรบอกเข้าไปตรงๆติดเหตุปัจจัยนี้ครับผมได้พยายามแล้วครับทําอย่างนี้อย่างนี้ไม่ต้องโกหกเดี๋ยวนะโกหกไม่ดีหรอก แล้วยิ่งเราฝึกไม่โกหกไม่โกหกไปเรื่อยๆนะต่อไปนายจะยิ่งเชื่อคําพูดเรามากพูดอะไรปุ๊บเป๊ะเป๊ะเป๊ะไอคนนี้พูดอะไรตรงจริงตามนั้นแน่นอนอย่างพระโมคคานะเนี่ยมาบอกพระพุทธเจ้าว่าเทวทัตคิดการทําลายสงฆ์เพราะว่ากุกกะเทพบุตบุเนี่ยมาบอกกับพระโมคคานะถามว่าพระุทธเจ้าเชื่อโมคคานณะเลยไหมไม่ได้เชื่อนะพระุทธเจ้าบอกโมคคานะเธอตรวจสอบด้วยจิต ของเธอเองเรียบร้อยแล้วหรือว่ากุกกะเทพบุตรนั้นพูดถูกต้องทุกคําโมคลานะบอกตรวจแล้วเรียบร้อยใช้ได้<ม>เห็นนะลูกศิษย์พระเจ้าก็ใช้ได้แต่พระเจ้าก็อาศัยเหตุเพื่อบัญญัติว่าไม่ใช่ฟังมาแล้วปุ๊บเชื่อเลยหลักการรักษาไว้ซึ่งความจริงคืออย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจรงิงสิ่งอื่นเปล่าไม่แน่วางไว้ก่อนยมฝึกอนิจจังในใจมากขึ้นเท่าใดย,ยมจะมีความละเอียดมากขึ้นเท่านั้นฟังมาปุ๊บ โยมจะมีความยับยั้งชั่งใจว่าเอ้ยเดี๋ยวอาจจะไม่ใช่ก็ได้เห็นหลักฐานมาแล้วเอ้ยเดี๋ยวอาจจะไม่ใช่ก็ได้มันเป็นความเดี๋ยวไม่ใช่ช้านะแต่พอฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยความระงับชะลอน,นิดหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นความรอบคอบแล้วโยมก็จะแตกความคิดออกไปว่าถ้าไม่ใช่ถ้าเป็นอย่างนี้จะทํำยังไงถ้าอย่างนี้จะทํำยังไงปัญญามันจะแตกออกไปโยมจะเป็นคนที่ละเอียดนะเหมือนฝ่ายเสียโยมคิด ผลทางไปให้นายตัดสินใจโยมคิดไปสี่ถ้านายคิดที่ห้าได้สวยแล้วนะนะโยมต้องละเอียดกว่า,วาเขาไงโยมต้องคิดได้ทุกผลทางเลยนั่นคือโยมต้องคิดว่าอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าแล้วถ้าอย่างนี้จะทำยังไงถ้าอย่างนี้จะทำยังไงโยมให้ทางออกไว้ทุกทางละเอียดรอบครอบนายก็จะมั่นใจเชื่อใจคนนี้เฮ้ยละเอียดใช้ได้แยกข่ายส่งงานให้จีไรไม่มีพลาด ความละเอียดพวกนี้อยู่ที่จิตและจิตจะละเอียดได้จะต้องนั่งสมาธิจิตนิ่งมีอารมณ์อันเดียวนี่แหละสมาธิเป็นตัวช่วยสมาธิน,นี้ได้ผลมากช่วยมากและเป็นบุญบารมีมากเลยนะมันจะไปเองตามสเต็ปเลย